เอาละฮะขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ แล้วก็อยู่กันในเกม ROV เช่นเคยนะครับผม อยู่กับ Hero Astrid นะฮะ ก่อนอื่นเนี่ยขอให้เพื่อนๆเนี่ยกด Subscribe นะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ถ้ากดกันแล้วเนี่ยก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะฮะ วันนี้เราจะมาเล่น Astrid นะฮะ ในสายโรมมิ่งนะครับผมที่ผมถนัดนะฮะ เราจะมาลองดูกันว่า จะเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแค่ไหนฮะ ตอนนี้ก็เลือก mage กันมา2ตัวเลยฮะ carry ฟาร์มครับ เลือกกันไม่ได้อย่างไร มันไม่ได้เกี่ยวกับฮีโร่จริงๆมันก็เกี่ยวกับคนเล่นนะครับผม คนเล่นดีมันก็ชนะฮะ
We can turn this around.
แก๊ก อันนั้นแน่มีดึงหลอกล่อหลอกล่ออุ๊ยอุ๊ยเยอะเยอะ โอ้โห
We can turn this around.
ตัวแอตติกมันบางเกิน โดน skill นิด skill หน่อยก็ แทบตายแล้ว โอ้โห โดนแน่นอนจังหวะนี้ รอดไหม รอดอยู่ครับ ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่คอย support ผมนะครับ ทั้งนั้นที่ผมเป็น support <laughs> มีประเด็นกันอีกแล้ว รอผมด้วย ขาดพี่ไม่ได้เลยนะ เราต้องรอท้ายเกมครับ ต้องมีของก่อนไม่งั้น แย่ครับ เพราะเราไม่มีความแท้งอะไรสักนิดเดียว ช่วงต้นเกมก็ไม่ค่อยจะถึกเท่าไหร่ฮะ อุ๊ยอุ๊ย ดึงหลอกเงี้ย ดึงหลอก มีตัวดึง2ตัวเลยอะ จะรอดไหมเนี่ย ทีมงานมาแล้วครับ แต่ไม่น่าจะไหวอะ ทีมงานเขาเยอะกว่า อุ๊ย เอามังกรด้วยอะ โอ้ย ไปช่วยไม่ได้ ไปช่วยก็กลายเป็นศพ รอตุ้ยหลัง รอตุ้ยหลัง อันแน่ๆ ดึงวืด ดึงวืด เอ้ย เยอะ กูจะเข้าไปทำไมเนี่ย โอ้ไม่น่าจะรอด ตัวแรกถือว่าอ่อนให้ก่อนนะ ต่อให้คิวก่อนนะ ฝั่งนู้นจะได้เกิด ไม่ค่อยจะเข้าข้างตัวเองเท่าไหร่เลย ออกเป็นอะไรดี
Enemy ultimate.
ต้องออกเกาะก่อนนะฮะ ไม่งั้นไม่ไหว อุ้ยเพื่อนได้คิวอยู่ แครี่ตานี้เกิดแน่
Time to
เจ๊เอ๋ ดึงผมอีกแล้วนะ อุ้ยขยันดูดจริงๆดูดเก่งนะเราเนี่ย ดูดิ นี่ขนาดแค่ไปตอดนะเนี่ยเลือดยังหายไปบานเลย ถ้าเข้าทำจะขนาดไหนเนี่ย นั่นนี่ โอ้ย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 เกือบไปแล้วแหมจะ ไปหาโซ่เฉย
On the way.
จะเอาปะล่ะจะเอาปะล่ะ พวกเยอะเหมือนกันนะเปิดก่อนได้ปูดครับจังหวะนี้ ปาดเข้าไป งดงามงดงาม งดงามจะเอาปะล่ะ อย่านะอย่านะ พวกเยอะนะ อุ๊ยอุ๊ยเหมือนเพื่อนจะโดนนะ ไงโอ้เอาได้อยู่
Defeated.
เพื่อนเกิดเราก็อุ่นใจ เรามันก็แค่ support
No one's stealing on me.
เอาละ เลือกเซตของมาผิดนะ มีแต่ของ โหดๆ เรามันต้องใส่แท้งเท่านั้นครับ
Ducks on a pond.
อ้าวแวนไปไหนล่ะแวนเกิดยังอ่ะ แน่พูดถึงก็มาเชียวนะ
An enemy has
เริ่มถึกแล้วครับเริ่มมีของ
Double kill.
เอาบวกกันแล้วบวกไม่รอกันเลยอุ้ยติดติด ติดเตอร์ติดติดเตอร์ติดติด เอาปะล่ะเอาปะล่ะพวกเยอะนะครับพวกเยอะนะครับ อัคคีสาดแสงโอ้โหเบาเกิน ไม่เป็นไรครับได้ assist ก็โอเคแล้ว มา
Enemy has been defeated.
ดันต่อดันต่อ ดันละมาดันดอน
Your team has destroyed a tower.
Heavy hitter on
กลางยังไงกลางยังไง อ๋อป้อมล่างแตกไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยไม่เห็น กลับบ้านกลับช่องดีไหมนะ
Attack Abyssal Dragon!
แน่ เอามังกรเหรอครับได้สิครับ ไอ้นั่นไอ้นี่ยึกยักยึกยักจะยังไงจะเอาหรือเปล่าอ่ะ ดูวืดไปทีครับดูวืดไปที
Has been defeated.
โอ้ไม่ได้ assist ไม่ได้อะไรทั้งนั้นอ่ะจังหวะนี้ อุ้ยอุ้ยมีมาเสริมกำลังเสริมเหรอ กำลังเสริมเหรอ กำลังเสริมเหรอ อัคคีสาดแสงไปที อุ้ยอุ้ยฉีดฉีด เติมเลือดก่อนครับเพื่อความอุ่นใจ เลือดเยอะแล้วก็อุ่นใจ สดชื่นแล้วไป รอพี่ก่อนนะน้อง พี่กำลังไปช่วย เอาของแท้งก่อนนะ อันนี้อันนี้จะทำร้ายจะทำร้าย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
An enemy has
ขอสักหน่อยขอสักตัวแครี่สุดยอดแล้ว
An ally has been defeated.
จะได้ไหมเนี่ยป้อมเรียบร้อย
Double kill.
Heavy hitter on the way.
Your team has destroyed
อันแน่อันแน่อุ้ยเยอะเยอะเยอะเกิน
Onslaught.
ไหวปะนี่ไหวปะนี่ขอหน่อยเถอะ
Shut down.
อุ้ย แครี่ได้อยู่ครับ เด็กตวงไปไหนแล้ว
Double kill.
ลูบูลูบูหายไปไหนลูบู
Onslaught.
ดันก็ได้
No one's stealing on me.
อันแน่ๆอยู่นี่นี่เองหาตั้งนาน อุ้ย ตัวยังไม่ถึกเลยฮะ ยังไงคงไม่บวกกันหรอกมั้ง อยู่กันในป้อมขนาดนี้ แวนก็ดันอยู่ ต้องไปกันแวนก่อนครับ
An enemy has been defeated.
เดี๋ยว เรียบร้อย ป้อมแตกสาแหลกขาดไป
Your tower has been destroyed. An enemy has
ไปไหนจ้าไปไหนจ้าอุ้ยไม่ได้คิวอีกแล้วอ่ะ
Shut down.
ชีวิตช่างน่าสงสาร
An enemy has been defeated.
เป็นโรมมิ่งก็อย่างนี้แหละครับเป็นเรื่องธรรมดา เราต้องให้เพื่อนคิวไม่ใช่เราคิวเอง เพื่อนเราออกันอยู่นะฮะ จะเอาป้อมกลางให้ได้เลยจังหวะนี้ จะได้หรือไม่ เอ้ยเกือบไปแล้ว อ้าวจ๊ะเอ๋ เป็นไงบ้างครับ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแสบเจ็บแสบ มีดูดวืด
Enemy has been defeated.
เพื่อนเราเกิดแล้วครับ เราก็อุ่นใจฮะ อุ้ย เข้าไม่ได้เลย เข้าไปเป็นโดน เดี๋ยว จะยังไงกัน
No one's stealing on me.
จะทำยังไงกัน กลับบ้านก่อนดีกว่า เติมเลือดเติมมานาสักแป๊บ มานาเติมทำไมเต็มอยู่ ไม่ได้ใช้เลยมั้ง แวนฟาร์มอยู่ข้างบนนะ ตรงกลางก็มีประเด็นแวนก็ไม่มาช่วย
Destroyed a tower.
ได้ป้อมแล้ว จะบวกไหมล่ะจังหวะเนี้ย ให้สัญญาณหน่อย ให้สัญญาณหน่อย <laughs> โอเคถอย โอเค ถอยก็ถอยอะ
Ducks on a pond.
เอามังกรก่อนนะ แครี่ อุ้ย ก็กลางมาแล้ว ตุยหลังเลยจังหวะนี้ต้องตุยหลังแล้วล่ะเพื่อน เอามัน เอามัน อย่าให้มันได้เกิด อย่าให้มันได้เกิด ให้มันเกิดบ่อยอย่างเดียว สวยได้คิวแล้วทีครับ
Enemy.
สวยงามตามท้องน้อย อัคคีสัตว์แสง อุ๊ยอุ๊ยจะหนีไปไหน จะหนีไปไหน อุ๊ย โอ้โห หลับ
Defeated.
เจอน้องตาลไปหลับเลยจังหวะนี้
An enemy has been defeated.
โอ้ แต่เพื่อนได้อยู่ครับ ไม่เป็นไร เพื่อนได้แล้วก็อุ่นใจ แรดก็ซุ่มนะครับ ซุ่มรอเก็บตัวฟาร์มหรือยังไงครับ คีปไม่มีแล้ว อุ้ยอุ้ยนั่นไง นั่นไง โดนเล่นแล้ว ออกไปอะไรดี เอ้า อันนี้ ออกของซ้ำเลย ขายทิ้งครับ ออกไปอะไรดี นี่แล้วกัน
An ally has been
รู้สึกว่า เราจะไม่มีการเวทเลย
Stealing on me.
enemy double kill.
แรดจะรอดไหมเนี่ย แรด แรดรอก่อน แรด รอก่อน โอ้ย ไม่น่าจะรอดครับ หลับ
An ally has been defeated.
กลับดีกว่า
I'm swinging for the fences.
จะทำอะไรป้อมผมครับ โอ้โห ปัดทางนู้น แวนมันซุ่มอยู่ครับ มองไม่เห็น โอ้โหไม่ทันนะ คีบกระจายหมดแล้วอุ้ยมีแต่ตัวนี้เลือดน้อยๆอ่ะต้องจัดแล้วล่ะตีแปะ
You have defeated an enemy.
ตีได้ไหมแปะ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 หัวด้วยไม้เป็นบอลเรียบร้อยครับผม double kill ไปฮะ kill ได้3ตัวก็พอใจแล้วฮะเกมนี้ ไม่ขออะไรมากมายฮะขอให้เพื่อนเกิดกับ kill ได้นิดหน่อย ได้ของกันตัวแล้วก็ต้อง ออก damage บ้างฮะ จะได้แบบ คุกวงในมันๆหน่อยฮะ ดันบนได้ไหม เพื่อนก็ออกกลางอยู่ฮะ จะออหรือเปล่าหรือยังไงอุ๊ยอุ๊ยเยอะเยอะเยอะบวกวะล่ะ เหมือนแวนเฮ้าเหลือเกินอ่ะ แวนอุ้ยไปโดดผิดตัวเรียบร้อยหลับ หลับอีกแล้ว
Ally has been defeated. Double kill.
อ้าว เกมพลิกปะเนี่ย
An ally has been defeated.
โอ้โหเหลือแล้วตัวเดียว
An enemy has been defeated.
จะพลิกไม่พลิก พลิกนี่เผ็ดเลยนะเนี่ย
Your team has destroyed a tower.
น่ามาแล้วมาแล้วมากันแล้ว เมดเดินทำอะไร <laughs> เริ่มมีปากเสียงกันนิดหน่อยครับแต่ไม่เป็นไรฮะ หัวร้อนเป็นเรื่องธรรมดาครับผม
Destroyed.
การเล่นเกมมันต้องมีบ้างครับ ออกกลางกันเต็มเลย
Tower has been destroyed.
ถ้าตีไม่ได้จบเลยบอกให้ ไม่ได้เจอสวนงานเข้าเลยนะ เปิดไปเปิดก่อนได้ปูดสวยครับ ป้าบฟอร์เรนสวยมาก อุ้ยฟอร์เรนตีแรงมากโอ้แครี่ช่วยตี จะได้ไหมแก๊กขอเถอะ ขอสักคิวเถอะนะแก๊กจ๋าเรียบร้อย
You have defeated
บอกเลยครับดันบ้านผมไม่แตก แตกแน่นอน แตกนอกอุ่นใจ แต่ถ้าแตกในแล้วก็เรียบร้อยฮะ ปูดปูดปูดเลยปูดเลย ปูดแน่ครับ จบ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าใครจะได้ MVP ไปนะครับ ไหนดูสิ MVP ก็เป็นของ Foreign นะครับส่วนเราก็ได้เหรียญนะครับผม ก็แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย